บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดประโยชน์ของเผือกและมัน ทั้งการกินเผือกช่วยป้องกันมะเร็ง กินมันหวานช่วยให้อายุยืน กินมันเทศช่วยลดความอ้วน และกินมันม่วงช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า กินเผือกช่วยป้องกันมะเร็งจริงหรือ
เรื่องนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่าเผือกนี่เป็นอาหารพื้นบ้านประเทศไหนๆก็กินกัน แล้วก็ไม่มีเคยมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สารระบบของพืชสมุนไพรก็ไม่เคยปรากฏว่าเผือกมีคุณสมบัติใดๆที่จะเกี่ยวข้องกับการบำบัดโรคมะเร็งครับ ก็เป็นเพียงอาหารธรรมดา
แล้วจริงๆ กินอะไรช่วยทำให้ไม่เป็นมะเร็งไหมครับ
เอาเป็นว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สนับสนุนว่าอาหารอย่างใดที่กินแล้วจะลดการเป็นมะเร็ง และโดยหลักการมันก็ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่จะเชื่อว่าเผือกเกี่ยวข้องอะไรกับมะเร็งเลยครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะไม่มีหลักฐานทั้งทางวิทยาศาสตร์และหลักฐานทางการแพทย์แผนไทยยืนยันว่าการกินเผือกแล้วจะช่วยป้องกันมะเร็งได้อย่างที่แชร์กันครับ อันดับที่ สี่ กินมันหวานช่วยให้อายุยืนจริงหรือ
บางส่วนเป็นเรื่องจริง แต่ว่าข้อมูลบางอย่างก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามันหวานนั้นน่ะสามารถทำให้เราอายุยืนได้ค่ะ
เขาบอกว่ามันหวานช่วยให้ความจำดี ป้องกันสมองเสื่อม
อันนี้เท่าที่หาข้อมูลยังไม่เห็นมีการศึกษาอะไรที่บอกว่ามันหวานสามารถช่วยป้องกันสมองเสื่อมหรือช่วยเพิ่มพูนความจำได้ การเลือกอาหารที่มีสารอาหารที่ดี รับประทานอาหารที่หลากหลาย น่าจะมีผลในการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้ดีมากกว่า
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ มันหวานถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ อย่างไรก็ตามที่แชร์กันว่ากินมันหวานแล้วจะช่วยให้ความจำดี ป้องกันสมองเสื่อม และช่วยให้อายุยืน ยังไม่มีหลักฐานยืนยันเรื่องนี้ จึงไม่ควรแชร์ต่อครับ อันดับที่ สาม กินมันม่วงหนีมะเร็งลำไส้ได้จริงหรือ
เนื้อหาเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลที่จริง แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนภาพประกอบ เพราะว่าเป็นการศึกษาวิจัยในมันฝรั่งสีม่วง ตัวที่อยู่ในภาพเนี่ยมันเป็นมันเทศสีม่วง
แล้วในการศึกษาเขาพบว่าเจ้ามันฝรั่งสีม่วงนี้ช่วยได้จริงเหรอครับ
ที่แชร์ออกมาก็เป็นจริงทั้งหมด
อย่างไรก็ตามควรจะกินให้หลากหลายมากกว่า
การรับประทานอาหารที่มีเส้นใหญ่ที่มาจากผักผลไม้หลายรูปแบบ เพื่อไม่ให้ท้องผูก เพื่อไม่ให้มีการกักเก็บของเสียไว้ในระบบทางเดินอาหารของร่างกาย ก็จะเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยได้
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อ เพราะงานวิจัยที่ยืนยันว่ากินมันม่วงจะช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้นั้นแท้จริงแล้วเป็นการกล่าวถึงมันฝรั่งสีม่วง ไม่ใช่มันเทศหรือมันม่วงอย่างข้อมูลที่แชร์อ้างกัน จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ อันดับที่สอง เก้าประโยชน์ของมันม่วงจริงหรือ
ก็มีทั้งจริง แล้วก็มีทั้งที่อาจเขียนข้อมูลผิดไปหน่อย เขาเขียนว่ามันม่วงมีสารเบต้าแคโรทีนมาก ซึ่งจริงๆแล้วต้องเขียนใหม่ว่ามันม่วงมีสารแอนโทไซยานินมาก ก็สามารถช่วยชะลอความแก่และก็ริ้วรอย
มีสารกลูชิโนเลตช่วยให้ตับแข็งแรง
คิดว่าเขียนชื่อสารผิด ชื่อสารน่าจะเป็นกลูโคซิโนเลต แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมันม่วงก็จะไม่พบสารกลุ่มนี้เลย
และยังมีอีกสามโรคที่เขาบอกว่ามันม่วงช่วยได้ แต่อาจารย์แนะว่าอย่าคาดหวังการรักษาโรคจากมัน
ถ้าใช้ในการรักษาโรคเนี่ยคงไม่ใช่ แต่ว่าการรับประทานมันม่วงเนี่ยก็เป็นหนึ่งทางเลือกของการบริโภคอาหารแนวสุขภาพ สลับกับการบริโภคอาหารอื่นื่นๆในปริมาณที่เหมาะสม
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อครับมันม่วงแม้จะมีประโยชน์มากมายหลายอย่างแต่ข้อมูลที่แชร์กันนั้นกลับมีข้อมูลบางส่วนโดยเฉพาะการกล่าวอ้างถึงสารต่างๆในมันม่วงไม่ถูกต้องและหากแชร์ออกไปอาจสร้างความเข้าใจผิดตามมาได้ต้องระวังนะครับและอันดับที่หนึ่งมันเทศช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือ
คือมันเทศเนี่ยเป็นอาหารที่ช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่การจะรับประทานมันเทศแล้วลดน้ำหนักถึง สาม กิโลในชั่วข้ามคืนเนี่ยไม่จริงครับ จากการวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการของมันเทศเนี่ยครับมีน้ำตาลอยู่ไม่สูงนะฮะอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ในคาร์โบไฮเดรตของมันเทศเนี่ยมันเป็นส่วนของใยอาหารซะเยอะถึงครึ่งหนึ่งเลยใยอาหารเนี่ยเป็นส่วนที่เรารับประทานเข้าไปแล้วในร่างกายย่อยไม่ได้ ก็คือจะทำให้อิ่มท้อง แต่ว่าไม่ได้ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
หลายคนคิดว่ามันเทศนั้นก็เป็นแป้ง แล้วกินแป้งไม่อ้วนเหรอครับ
มันเทศเนี่ยเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรต หากกินไปในปริมาณที่มากก็มีโอกาสที่จะทำให้อ้วนได้เหมือนกัน แต่ว่าหากกินในปริมาณที่พอเหมาะลดปริมาณข้าวลงโดยแทนที่ด้วยมันเทศเข้าไป ก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ แต่การจะรับประทานมันเทศแล้วลดน้ำหนักถึง สาม กิโลในชั่วข้ามคืนเนี่ยไม่จริงครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อครับมันเทศจัดเป็นอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำมีใยอาหารสูงช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้อย่างไรก็ตามข้อมูลที่แชร์กันกลับกล่าวอ้างว่ากินมันเทศแล้วจะผอมน้ำหนักลดสามกิโลกรัมในชั่วข้ามคืนนั้นไม่เป็นความจริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้งห้าเรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา at sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์